สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไปถ่ายรายการนะครับ เป็นรายการที่เกี่ยวกับการเกษตรครับ วันนี้เดินทางไปที่อำเภอศรีรัตนะ ตอนนี้หลงทางครับ ทีมงานหลงทาง <laughs> รอทีมงานครับ รอทีมงาน ทีมงานเราหลงทาง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปากทางเข้านะครับ บ้านสีแก้วนะครับ จะไปสวนทุเรียนของน้องนะครับ อยู่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะไปบันทึกเทปนะครับ เกี่ยวกับแนวคิดการทำสวนเกษตรตั้งแต่เด็กๆนะ อยู่กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง แล้วเอาเรื่องราวมาแบ่งปันกันนะครับ เพราะว่ารายการอื่นๆเราทำเยอะแล้ว แต่ว่าเกี่ยวกับเกษตรมันของบ้านเราเนี่ยมันไม่ถูกนำเสนอ ผมก็เลยว่าอยากนำเสนอในเรื่องของมุมเกษตรบ้านเรา การทำสวนอยู่กับสวนคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง background ของคนไทยเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับการเกษตร เพราะว่าประเทศไทยเรากำลังจะยกระดับให้เป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางด้านครัวของโลก ว่าอย่างนั้น ครัวของโลก ตอนนี้มีศูนย์วิจัยนะครับ EECI อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวข้อมูลมียังไง เดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่าให้ฟังในเทปอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราทีมงานกัน <laughs> โอเค